เลย
Skin Sister Moisturizer Retinol Vitamin C ผมยังไม่รู้เลยว่า
เออ
retinol คืออะไรเธอ retinol คืออะไร
เธอเท่มากเลยตอนเธอพูดภาษาอังกฤษอะเอาอีก
อุ้ย
อ่า
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะ
วิเต้ดูสิเขารักกันนะมึง
มีส่วนผสมอะไรบ้างเธอพูดไปเลยพูดไปเลยที่รักพูดไปเลยที่รัก
รักกันครับ
Skin เฮ้ยอย่าเดี๋ยวลูกคนที่สามมามันเหนื่อยแล้วด้วย
พูดไปเลยเร็วเร็วที่รักพูดอีก
Skin brightening, three times natural retinol, vitamin C, collagen, and moisturizer. It's good for your skin and you can to
มัวไหม
an adult woman.
เธอหน้าเหมือนนายแบบนิวเยียเลย
ใครนะ
ขายของขายของ
ไปของขายของหน่อย
ไม่ได้ขายผัวเนาะขายของ
ขายของหน่อย
ไปไปไป
ปังเกินต้านค่ะสำหรับเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตอนนี้นะคะไม่ว่าใครก็อยากจะได้ตัวไปร่วมงานด้วยหลังจากที่เธอเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในแคมเปญไลฟ์สดขายของที่เรียกกันว่าเทศกาลเจนนี่กวาดรายได้เนี่ยจากยอดขายเรียกว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียวค่ะและถึงแม้ว่าคิวงานจะแน่นขนาดไหนแต่สาวเจนนี่เองก็ยังเดินสายรับอีเวนต์ต่อเนื่องนะคะและล่าสุดเนี่ยที่เจ้าตัวได้ไปร่วมงานอีเวนต์ใหญ่เจนนี่ก็เผยเลยว่าเป็นครั้งแรกที่เธอได้รับค่าตัวสูงถึง1ล้านบาทค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ยังบอกอย่างขำๆนะคะว่าขอจดจำไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าพูดถึงเรื่องราวดราม่าเนี่ยเรียกว่าเจนนี่ก็เจอแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ไลฟ์กำลังปังเลยหลายเรื่องหลายราวนะคะที่ทำให้เจนนี่ต้องออกมาชี้แจงแบบไม่มีพักนี่ก็ยังรวมไปถึงคนที่มาร่วมไลฟ์ด้วยนะคะที่ก็เจอดราม่าไปตามๆกันค่ะอย่างล่าสุดนะคะสาวปุ้มปุ้ยพันธิพาค่ะที่เจ้าตัวก็ควงคุณสามีกวินท์ดูวาลนะคะไปไลฟ์ขายของร่วมกับสาวเจนนี่งานนี้เนี่ยมีช็อตที่เจ้าตัวอวดความหวานกับคุณสามีกลางไลฟ์แล้วก็พร้อมกับยอดขายที่ปังเกินต้านค่ะโดยปุ้มปุ้ยได้โพสต์คลิปนะคะช็อตน่ารักน่ารักพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่ามาขายของหรอไม่ใช่มาอวดผัวมากกว่าล้านแรกของวันซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวปุ้มปุ้ยที่ยอดขายเนี่ยปังมากๆแต่งานนี้ค่ะดันเจอคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ก็เข้ามาแขวะนะคะมาแซะจนทำเอาปุ้มปุ้ยเนี่ยถึงกับต้องซัดกลับโดยทันทีค่ะโดยคอมเมนต์นี้ค่ะเขาก็พิมพ์ข้อความมานะคะบอกว่ากระจอกจนต้องพึ่งแสงจากคนร้องไห้ด่าแม่น่าสนับสนุนชอบการด่าแม่โชว์คนอื่นนะดิงานนี้ค่ะพอสาวปุ้มปุ้ยเขาเห็นแล้วนะคะก็เข้ามาตอบกลับโดยทันทีโดยเธอเนี่ยบอกเลยว่าเก่งจังค่ะเต็งเบบอวตารอยู่ในที่สว่างไม่ได้แต่พอปิดไฟถึงกล้าออกมาแบบนี้เขาเรียกว่าแมลงสาบรุ่นกล้าแสดงออกหรือเปล่าโอ้โหเรียกว่าเป็นการตอบกลับนะคะสไตล์ของสาวปุ้มปุ้ยเลยจริงๆก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆค่ะเข้ามากดไลค์ให้กับคอมเมนต์ของปุ้มปุ้ยกันอย่างมากมายนะคะแล้วก็มองว่าเธอตอบกลับได้แบบแซ่บมากๆและมองว่าการเป็นคนสาธารณะหรือว่าเป็นดารานะคะก็ไม่ควรที่จะเจอกับคอมเมนต์อะไรแบบนี้ในขณะที่หลายๆคนต้องบอกเลยพอเห็นคลิปที่ปุ้มปุ้ยนะคะไปไลฟ์กับเจนนี่ หลายๆคนก็คือชื่นชมในความน่ารักค่ะ บอกว่าน่ารักมากๆ หวานมาก กวินอยู่ตะกร้าไหนคะ หรืออย่างบางคนนะคะก็คอมเมนต์เลยว่าชอบทุกคำแนะนำของเจนนี่ในการขายของ มาวันนี้ก็คือชอบอีกค่ะ ไม่ขายผัวเนาะขายของ ใดๆก็คือครอบครัวของคุณปุ้ยเนี่ยน่ารัก ลูกชายก็ละมุนมากค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมาก ปุ้มปุ้ยมาไลฟ์กับเจนนี่เนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งตลกค่ะ ดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วย งานนี้นะคะ คุณแม่ปุ้มปุ้ยของเราตอบกลับชาวเน็ตที่เข้ามาแซะแบบเลิศแบบปังมากๆ แถมแฟนคลับก็ยังออกตัวปกป้องขนาดนี้ ใครที่จะเม้นดราม่าต้องคิดให้ดีก่อนแล้วนะคะ